ตกไปสนายวันนี้ก็สิบหายต้นใหญ่ก็เออได้ตกไปในวันนี้ก็ระวังแวดตนก็อย่าคือมีก็เหินมาตาทางเยียนก็เออได้ตกไปในวันนี้อย่างนี้แต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปวันมานา ขอเออผู้ตะลงยังภาคหายแต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปวันมานา ขอเออผู้ตะลงยังพยาธิโลกาคือมีเตจริตภาวะอายุมากุจากุจาก็อภิษผู้ใหญ่ผู้น้อยขีดเจ้าลอยนายปานาเจ้าขุนเจ้าแสนเจ้าเนียนเจ้าบานจาก็อาณา กะไอเสียของอากูก็จะกูจะก็อันนอนจ้างก่อนให้กูจะกูจะก็ไอชา บานาทาไสดังอานี้กูกูกูก็จึงได้ตกตกแต่งอาเป็นน้องยังอาเที่ยกูจาก็อาตั้งหลายกูกูจะกูจะก็อานาเสียเมียก็อานาวันนี้วันผู้มือติดหายกูจะกูจะก็หอกอาดาคมขาวโอมากากูจะกูจะกาปะกะโลนิโกนาโตสปาโลหิเอสังโฆโลกนาทังอนายะเอมาอยู่ปะปะจักรวาลมาเดียวนี้เมืองลงมาเป็นสลุมเป็นคุ้มเป็นสะพายไปเมืองถึงเมืองหน้าข้ามึงต้องดีมามังอากะลัง โอมะโกโนมะอากุโนดุลามัวทะโลกุมีกปันนอแดนขอปังกุจักกุจักก็วันออกก็เออได้ตกไปตาเออได้ตกไปเสียไก่แดนขอคือได้ตกไปนอกขอพระจักรวาลกูจักกูจักก็อาตายก็ตัวนี้นายิ่งกว่าจ้างไปใหญ่กูเลี้ยงไว้ไล่จนผีผีนี่ไปนับยังทะลุเลี้ยงกูมีก็ตัวเมียเขายังหัวลังลักไตลางในตกไปนอกขอพระจักรวาลแต่ดีลีอมกะเลกะเลสวาไอปัตตาปานาจเลติโนนาโทปานาโตตุลางัวทะโลกูตัวทอนเก้าชื่อว่าดาวเสด็จอยู่ปะงัวทะโลกูตัวทอนสองชื่อว่าลงใหญ่งัวทะโลกูตัวทอนสาม ทางเยียนก็เออได้ตกไปในวันนี้อย่างนี้แต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปวันมานาขอเออผู้ตะลงยัง